แนะนำตัวทางบ้านเลย
สวัสดีครับผมภูสิงห์ทองสวนภูรีสอร์ท
วันนี้เจอกับใครเห็น
แคนแคนชัยครับ
เคยชกกับเขาไหม
เคยชกครับ
กี่ครั้ง
ครั้งหนึ่งครับ
ชนะเขาหรือแพ้
ชนะมาครับ
นานยัง
อาทิตย์ไอเดือนที่แล้วครับ
เดือนที่แล้วนี่ออกวันนี้มาล้างตากันใหม่นะ
ครับ
วันนั้นชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบสองครับ
วันนี้ร้อย
สิบสอง
เวทนี่โอเคไหม
ครับ
ต้องคุมไหมเวทนี่สักกิโล
ไม่ครับไปมาสามโลครับ
อี สามโลเราซ้อมอยู่ที่
ไอสิงห์บุรีครับ
สิงห์บุรีนะซ้อมมากี่วันเบ็ดเสร็จ
ครับ ยี่สิบกว่าวันครับ
ของเรามวยฝีมือหรือมวยเข่า
มวยเขา
มวยเข่าคู่ต่อสู้ล่ะ
ฝีมือครับ
ฝีมือนะความสูงความยาวนี่เป็นไงชกกันรอบที่แล้วใคร
เท่ากันครับ
เท่ากันนะเราน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ห้าสิบสี่ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบครับ
ชกมวยมารวมกี่ไฟต์แล้ว
ห้าสิบไฟครับ
ห้าสิบกว่าไฟต์หกสิบที่มีแน่นอนนะเพราะนักมวยมันจำผิดจำถูกอยู่ประมาณนี้นะ
ครับ
สามไฟต์ล่าสุดสวยงามไหม
แพ้สองชนะหนึ่งครับ
ให้สองชนะหนึ่งล่าสุดนี่คือกลับมาแจ้งเกิดนะ
ครับ
วันนี้เจอเขาอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
เขามีอะไรเมื่อไอ้เคนชัยที่ชกกันมา
ฝีมือครับแข้งครับ
ฝีมือเราต้องเอาอะไรไปสู้กับเขาวันนี้
เขาครับ
เข่านะเอาละเราเป็นคนจากจังหวัด
ครับ ศรีสะเกษครับ
อ่ะฝากแฟนคลับทั่วประเทศเชียร์กันหน่อยวันนี้คู่แรก
ฝากชาวศรีสะเกษเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้ทำให้เต็มที่ครับ
โอเคขอโชคดีครับผม
สวัสดีครับแคนชัยพันหนักรัตนบุรีครับ
วันนี้เจอกับภูสิงห์อีกรอบหนึ่งวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ครับ ร้อยสิบสองเหมือนเดิมครับ
รอบที่แล้วเจอร้อยสองกันใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะวันเช้าเราเกินมาเท่าไหร่
ปอนหนึ่งครับ
สบาย
ครับ
ซ้อมอยู่ที่
ค่ายมวยพันดักครับ
ที่จังหวัด
สุรินทร์ครับ
สุรินทร์นะมาไกลเลยซ้อมมากี่วันเบ็ดเสร็จ
เดือนหนึ่งได้ครับ
เดือนหนึ่งนะความสูงเราเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ห้าสิบสี่ครับ
วันนี้สูสีคู่ขี้นะ
ครับ
ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบอ่ะคุมกิโลรอบนี้
ครับ สามโลครับ
ก็รอบที่แล้วคุมพอๆกันไหม เราเราชกมวยมาทั้งหมดกี่ครั้งแล้วตอนนี้
พอๆกันครับ หกสิบกว่าไฟต์แล้วครับ
หกสิบเจ็ดสิบน่าจะมีนะสามไฟต์หลังเป็นไงผลงาน
ครับ ก็แพ้สองชนะหนึ่งครับ
ก็ฟอร์มก็พอๆกันนะ
ครับ
เขามีอะไรบางที่ชกกันมาแล้วเขาสไตล์
ก็มีเขาครับลูกรัดเอวครับ
เราได้ต้องอาศัยจังหวะ
เตะขาต่อยหมัดครับ
เตะขาต่อยหมัดนะอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
ครับ ศรีสะเกษครับ
เอาละฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยศรีสะเกษวันนี้
สวัสดีครับ ฝากชาวศรีสะเกษครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ สู้เต็มที่แน่นอนครับวันนี้
โอเคขอให้โชคดีน้องชายโอเคขอบคุณมากไป
ขอบคุณครับ